ขึ้นศูนย์โอห์มเลย โอ้ไดโอดมันพังหมดเลยนะ ไดโอดช็อตหมดนะครับ ผมถอดออกมาสองตัวก็เสียหมด อันนี้ก็เสีย อันนี้ก็เสีย เดี๋ยวดูทรานซิสเตอร์นะครับ ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ อ่าเดี๋ยวถอดทรานซิสเตอร์ออกมา เวลาถอด ตะกั่วออกมาเนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องกระแทกคนละไอตัวดูดตะกั่วเข้าไปนะครับ นะครับ กดแล้วก็สะบัดข้อมือขึ้น มันติดกาวหรือเปล่าเนี่ยนะ อ๋อ มันเป็นปิ้นสองหน้านะครับ เป็นทองแดงสองหน้า ข้างบนมันก็จะมีเส้นเส้นทองแดงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ที่ผมเห็นนี่ก็คือด้านล่างนะ ด้านบนอาจจะยังไม่ออกนะครับ เกือบนะเหลือนิดเดียว ใช้หัวแรงแตะที่ขาทรานซิสเตอร์ให้มันร้อนแล้วก็ค่อยดันออกนะครับ เพื่อให้มันหลุดจากตะกั่วอีกด้านหนึ่งนะ แล้วเราก็ดึงออกมาได้นะ พอดึงมาปุ๊บมือมืออยู่ยังไงนะครับ ก็ดูว่าด้านท้องพอดีท้องแล้วกันนะครับ มันหันด้านไหน ด้านหลังหันด้านไหน เวลาเราใส่อ่ะจะได้ใส่ได้ถูกไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดพลาดนะ อ่าทั้งหมดนี้เราต้องสังเกตแล้วก็จำด้วยนะครับ สังเกตแล้วก็จำ อุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์นะถอดออกมาก่อนที่จะวัดก็ต้องขูดขาเพื่อให้มันสะอาดนั่นเองนะครับ ดูว่าถ้าเราใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ จะเป็นอย่างไรนะ ถ้าเป็น เอ็น พี เอ็น นะครับ คือตัวถังตัวถังเนี้ยนะครับ แบบนี้นะ อี ซี บี นะ อี ซี บี นะ ถ้าเราวัด E กับ B ได้ ศูนย์จุดสี่ห้า เอ่อ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ห้า นะ เราก็ย้ายแดงมาแตะที่ขา collector collector เป็นขากลางนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นก็คือทรานซิสเตอร์พังไปแล้วนะ ทรานซิสเตอร์พังก็คือขากลางมันวัดไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะครับ พอไม่ขึ้นปุ๊บเราก็ดูว่าเบอร์เบอร์อะไรนะครับ ผมก็ทินเนอร์ใส่นิ้วมือแหละก็ขยี้นะทำความสะอาดนะ บางคนบอกหาเบอร์ไม่เจอ เนี่ยชัดละ บี ที หนึ่งสามสี่หกศูนย์ศูนย์ ดี ตัวนี้ไม่ใช่ทรานซิสเตอร์นะครับ เป็น triac ตอนแรกที่บอกเป็นทรานซิสเตอร์ต้องอขออภัยเพราะว่ายังไม่ได้ดู Data Sheet นะครับ อุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ประเภทนี้เขาเรียกไทริสเตอร์หรือ triac นะครับการวัด triac จะต้องใช้มิเตอร์เข็มในการวัดนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยมันจะวัดไม่ได้ เดี๋ยวเรามาวัดดูเลยนะครับว่ามันเสียหรือเปล่านะ แต่มันก็มีรอย arc ไหม้ขนาดนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือบางทีเราก็จะไปตัดสินอะไรแค่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้หรอกนะครับ วิธีวัด triac ด้วยมิเตอร์เข็มที่ต้องใช้มิเตอร์เข็มว่ามันสามารถกระตุ้นหรือ trigger ได้นะครับ เข้าดูใน Data Sheet นะครับก็จะบอกไว้เลยว่าเป็น triac ส่วนเราจะไปดูสเปคก็ไปดูใน datasheet dot com นะครับนี่นะครับ ใน all datasheet dot com ตัวนี้นะเว็บไซต์ตัวนี้แล้วก็คลิกเข้าไป หนึ่งสามสี่ ก็จะมีสัญลักษณ์ของตัว triac นะครับ ก็จะบอกเราว่า รูปร่างตัวถังขาหนึ่ง สอง สามเป็นอะไรนะครับ ใช้มิเตอร์เข็มวัดนะครับ สายสีดำจับตรงกลางสีแดงจับขาที่สามนะ เข็มมิเตอร์มันจะไม่ขึ้นนะครับแต่พอเรา สไลด์สีดำมาแตะขาแรกปุ๊บเข็มมิเตอร์ขึ้นนะ แล้วเราสไลด์ออกอย่าให้สายหลุดนะครับ สไลด์ออกนะ เอาใหม่นะ ปุ๊บ สไลด์ออกนะ นี่นะครับ ไม่ต่อแล้วนะแต่ว่าเข็มยังค้าง นะ สายดำแตะกลาง สีแดงแตะขาที่สาม ไม่ขึ้นสไลด์สีดำมาชนขาแรกขึ้นแล้วก็สไลด์ออกนะ ต้องอย่าให้ขาหรือสายหลุดนะครับ นี่นะครับไม่แตะไม่ต่อแล้วนะแต่ว่าเข็มมิเตอร์ยังค้างอยู่ น่าจะใช้ได้นะครับใช้ได้นะ ถ้ามัน trig ได้ก็คือใช้ได้นะ ถ้า triac ไม่เสีย ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรานะครับแต่ว่าอุปกรณ์ที่เสียเนี่ยเสียเยอะอยู่นะครับเสียเยอะเลยนะมิเตอร์เข็มกับมิเตอร์ดิจิตอลมีข้อดีข้อด้อยต่างกันนะครับเวลาวัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยพวกสารกึ่งตัวนำเนี่ยมิเตอร์เข็มจะดีกว่านะ แต่ดิจิตอลเนี่ยถ้าใคร trig ได้เหมือนกับที่ผมใช้มิเตอร์เข็มทำเมื่อกี้แนะนำให้ให้บอกผมหน่อยนะฮะผมจะได้เอาไปประกอบความรู้ตัวเองนะเพราะที่ผ่านมาผมไม่เคยทำได้นะเพราะว่าเครื่องวัดดิจิตอลกระตุ้นไม่ได้เหมือนกับมิเตอร์เข็มนะครับอุปกรณ์ที่เสียก็มีไดโอด ตัวนี้สองตัวแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวแล้วก็ Triac นี้ไม่เสียแต่ resistor ตรงนี้นะครับ รหัสคือหนึ่งศูนย์สองนะครับ หนึ่งศูนย์สองเนี่ยมันจะต้องเป็นหนึ่งกิโลนะ แต่เราวัดเนี่ยมันขึ้นมาที่สิบกิโล นะผมส่องดูอย่างดีแล้วนะ ดูโค้ดดูตัวเลขที่พิมพ์ยังไงก็มันต้องเป็นหนึ่งกิโลนะ แต่วัดขึ้นมาที่หนึ่งที่สิบกิโลนะ สิบจุดเก้า เพราะฉะนั้นตัวนี้ยืดค่านะครับ ตัวนี้ สองศูนย์ห้าเนี่ยสองเมกะโอห์มปกติ อันนี้สามสามสี่หรือสามร้อย สามร้อยสามสิบกิโลก็ปกติสองศูนย์สี่ สองร้อยกิโลโอห์มก็ปกตินะเพราะฉะนั้นที่เสียก็คือมี resistor ตัวนี้ไดโอด ห้าตัวส่วน line pin ที่ต่อ triac เข้ามาตรงนี้นะครับมันขาดเราเอาตะกั่วบัดกรีหรือเอาสายเชื่อมได้นะตัวมันขาดตรงนี้แต่ก็ยังไม่แน่นะครับเพราะว่า ถ้ามันช็อตแรงขนาดนี้มันจะต้องแตก หรือมีรอยทะลุแล้วแหละแต่ว่าส่องดูไม่เห็นแล้วก็ผมวัดดูแล้วมันมันโอเคอยู่นะ triac ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไดโอดเนี่ยผมจะใช้ สี่เอ่อสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดมันก็ใหญ่นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะใส่ลงไปได้ไหม อันนี้คือตัวไดโอดที่มันเสียนะครับ เสียห้าตัวเลยนะเสียห้าตัวนะครับอันนี้ผมให้ดูสี่ตัวอ้อยตัวหนึ่งอยู่นี่ตัวนี้เป็น Zener diode นะครับ Zener diode ส่วนไดโอดตำแหน่งสองตัวตรงนี้นะครับมันจะเป็นไดโอดไดโอดกันแรงดันไฟสูงอ่ะกันไฟเกินนะครับ High Voltage Diode นะครับ อาร์ สามพัน นี่คือทนแรงดัน สามพัน โวลต์ส่วน เอ็ม เจ็ด เนี่ย เอ็ม เจ็ด ไดโอด Rectify ธรรมดาซึ่งถ้าเราดูจากใน Data Sheet ก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ เราต้องดูนะครับเพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันมีมากมายเลยนะถ้าเกิดเรายังไม่เคยรู้จักเนี่ยเราต้องเปิด Data Sheet ดูนะ บี ที หนึ่งสามสี่ หกศูนย์ศูนย์ ดี เนี่ยนะครับมันจะเป็น triac นะซึ่งวัดแล้วเบื้องต้นนะครับมันไม่เสียนะ ส่วน อาร์ สามพัน เนี่ยเป็นไดโอด High Voltage Diode นะครับ สามพัน โวลต์ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะแล้วก็ สี่เก้า เอ เนี่ยมันเป็น Zener Diode นะครับ ที่ตัวไดโอดมันเขียนรหัสแค่ สี่เก้า เอ นะ มันจะเป็น Zener ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วก็ เอ็ม เจ็ด เนี่ยเป็นไดโอด หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งไดโอดเหล่านี้มันช็อตหมดเลยนะครับช็อตหมดเลยซึ่งเพราะว่าที่มันช็อตเพราะว่าการต่อลัดวงจรนะครับ นะ ช็อตปี๊ดเลย ก็คือช็อตหมดนะครับ ผมวัดให้ดูสองตัวก็ได้นะ นะครับขึ้นศูนย์โอห์ม นะ ช็อตหมด แล้วก็ตัวต้านทานนะครับ ตัวต้านทาน อ่า นะครับ นี่นะครับ โค้ดเขียนไว้หนึ่งศูนย์สองหรือหนึ่งกิโลแต่วัดได้สิบกิโล อ่าซึ่งตรงนี้ผมเปลี่ยนเข้าไป สามตัวสี่สามตัวแล้วนะครับก็คือตรงนี้ผมเปลี่ยนไปสามตัวแล้วก็คือตัวไดโอด เอ็ม เจ็ด หรือ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับอันนี้เป็นตัวต้านทานหนึ่งกิโลโอห์มต่อระหว่างขา gate กับขา
เอ็ม ที หนึ่ง นะครับ
ตัว triac เนี่ยวัดดูไม่ช็อตนะครับตัวต้านทานตำแหน่งนี้คือร้อยโอห์มวัดแล้วไม่ขาดนะครับไม่เสียได้ค่าตัวนี้ก็เช่นกันนะครับยี่สิบโอห์มคือบางทีเราเห็นมันรอยดำๆบางทีมันก็ไม่ขาดไม่ไม่เป็นไรนะครับวัดดูแล้วค่ามันได้นะได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเราวัดดูก็วัดเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าในแผ่น print resistor พวกนี้บางทีมันวัดแล้วมันขึ้นค่าวัดได้นะ นี่นะครับได้ สิบเก้าจุดแปด โอห์มคือตัวนี้ยี่สิบโอห์มวัดได้ สิบเก้าจุดแปด นะครับส่วนร้อยโอห์มก็วัดได้เก้าสิบเก้าโอห์มนะครับ ได้ เก้าสิบเก้าจุดสอง โอห์ม ตรงนี้นะครับก็คือร้อยโอห์มส่วนที่ผมไม่มีนะครับตอนนี้ก็คือไดโอด สามพัน โวลต์แต่ผมจะใช้ไดโอด สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นี่แหละนะครับ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ซึ่งเป็นไดโอด พัน โวลต์ใส่ดูนะครับเพื่อจะทดสอบดูว่าบอร์ดเนี่ยนอกจากชุดนี้อุปกรณ์เราเราเนี่ยที่มันเสียเนี่ยมันมีอย่างอื่นเสียด้วยไหมนะครับส่วนยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยผมจะใส่สิบสองโวลต์สองตัวอนุกรม เข้าไปก่อนนะครับ ทดสอบวงจรดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใส่เข้าไปครบแล้วนะครับอันนี้ก็คือซีเนอร์สิบสองโวลต์สองตัวอนุกรมกันก็เป็นยี่สิบสี่โวลต์ไดโอด หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับใส่สี่ตัวเลยอันนี้ก็เป็น อาร์ หนึ่งกิโลเดี๋ยวมาเสียบดูเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงคราวนี้ผมจะเสียบปลั๊กแล้วนะครับว่า มันจะมีเอฟเฟกต์ปุ้งปั้งอะไรขึ้นมาไหม ผมจะวัดที่ capacitor แต่มันก็เสียวอยู่เดียนะ เหมือนจะออกนะอุ้ยได้ แปดจุดสอง ดูนะครับ ปึ๊บ แปดจุดสาม ว้าว เสียบ connector เข้าไปนะครับ เอาละ คราวนี้ ไม่มูก็จะ เสียบเลยนะครับ เดี๋ยววัดไฟตรงนี้ดูใหม่นะครับ ไฟมันนิ่งไหมเนี่ย เออ ปกติมันจะต้องทำงานแล้วนะครับ รีเลย์มันไม่ต่อนะ ถ้ารีเลย์มันต่อมันต้องดังแป๊กนะ รีเลย์ไม่ต่อด้วย ถ้ารีเลย์ต่อก็คือไฟฟ้า สองร้อยสิบ โวลต์มันจะยิงเข้ามาที่ฮีเตอร์นะครับ แต่นี่รีเลย์มันไม่ทำงาน นิ่งกริกเลย มันไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆนะครับ ของอย่างเงี้ยนะ สงสัยว่ารีเลย์ทำไมทำไมรีเลย์ไม่ทำงานนะครับ ก็เลยถอดถอดรีเลย์ออกมา รีเลย์ตัวนี้ปกติแล้วมันจะมีห้าขานะครับ ก็คือด้านนี้สามขา แล้วก็ฝั่งนี้จะมีสองขา อ่า ซึ่ง รีเลย์เนี่ยสองขาขอบจะเป็นขดลวดนะครับ อ่า ส่วนขาตรงนี้กับ กับขานี้แล้วก็ตรงเนี้ยซึ่งซึ่งตรงเนี้ยเขาเขาเขาไม่ทำไว้นะครับ อ่า เส้นนี้จะเป็นขา เอ็น โอ ก็คือ ถ้าเราวัดขาขดลวดมันจะมีความต้านทานนะครับ ใช้มิเตอร์ดิจิตอลวัดให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะมีความต้านทานนะ ประมาณ สี่สิบ กิโล อ่ะ สี่ร้อย โอห์มนะครับ ศูนย์จุดสี่ เค ก็คือ สี่ร้อย โอห์ม อ่า ส่วนขา ขาไฟเข้ากับ ขาสวิตช์ อ่า ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสวิตช์นะ ก็คือปกติแล้วมันจะ open อยู่อย่างนี้นะครับ อ่า มันมันจะอยู่ตำแหน่งนี้ อ่า ถ้ารีเลย์ทำงานปุ๊บ มันก็จะมาต่อกับอย่างนี้นะครับ ก็คือขานี้กับขานี้จะต่อกัน เพราะฉะนั้นตอนนี้เราถอดออกมาเนี่ย มันจะไม่ต่อ มันจะขึ้นเป็น overload นะครับ แบบนี้นะครับ ขึ้น overload นะ แต่รีเลย์ไม่เสียหรอกนะครับ การที่รีเลย์ เขาใช้งานแบบนี้เนี่ย พอถอดมาปุ๊บ ก็ทำให้เรารู้ว่ารีเลย์เนี่ยทำงานยังไงนะ ซึ่งตรงนี้ผมไล่วงจรดูแล้วนะครับ ไฟที่ไปผ่าน ฮีเตอร์นะครับ มันจะ ขึ้นมาตรงนี้นะ เส้นสีน้ำสีน้ำตาลตรงนี้ แล้วก็ต่อเข้ามาตรงขากลางของรีเลย์นะ คือขาตรงนี้นะ เมื่อรีเลย์ทำงาน มันก็จะต่อออกมาอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ขานี้ก็คือขานี้ต่อกัน ขานี้กับขานี้ต่อกัน ทำให้ไฟ ต่อออกมาแล้วก็วิ่งมาครบที่นิวตันได้นะครับ นะ ก็ฮีเตอร์ก็จะร้อน นะทีนี้ทำไมรีเลย์ถึงไม่ทำงานพอเราพลิกด้านนี้ขึ้นมาดูนะครับอ่าก็คือปกติแล้วรีเลย์จะจะอยู่อยู่ลักษณะนี้นะครับ นะพอถอดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่าเส้นเส้นทองแดงนะครับอ่าถูกงัดแล้วก็ขาดนะ เส้นมันไม่ใหญ่หรอกครับเส้นนี้เดียวนะ ตรงนี้นะครับตรงนิ้วผมอยู่เนี่ยนิ้วอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะ คือทองแดงมันขาดไปเลยนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขาดแล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะขาดด้วยนะ เราก็ถ้าจะพิสูจน์ก็ใช้มิเตอร์นะครับ ใช้มิเตอร์ในการพิสูจน์ว่า มันขาดจริงไหม เดี๋ยวก็ใช้สายมิเตอร์วัดความต้านทานนะครับ เส้นมันเล็กนะครับ ก็คือเราวัดตรงนี้กับตรงเนี้ย ความต้านทานมันได้นะ ผมก็ยังมองไม่ค่อยเห็นนะ ต้องเอาปลายมิเตอร์จิกนะครับ ก็คือมันขาดแหละนะครับ เอาแว่นขยายส่องดูแล้วก็เห็นนะ แต่นี้ผมอยากจะวัดให้ดูนะ การวัดความต้านทาน ของสายทองแดงนะครับ มันจะต้องเป็นเส้นของมัน มันที่จะขึ้นนะครับ ทีนี้ กรณีที่สายตรงนี้ขาดมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับ แรงดันนะครับ เพราะว่าพอเราต่อบอร์ดตัวนี้เข้าไปปุ๊บ เชื่อมบอร์ดตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะ ต่อบอร์ด ตัวนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ ไฟมันตกลงมาเหลือสามโวลต์กว่า อุปกรณ์ที่มีผลต่อค่าแรงดันก็น่าจะเป็น capacitor ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอด capacitor ออกมาดูนะ นี่นะครับ พอดูดีๆแล้วเนี่ยนะครับ จุดนี้ ต่อมายังจุดนี้ ตัวนี้ขาดด้วยนะฮะ ตัวนี้ขาดอาจจะเกิดจากการช็อตเองนะครับ มันขาดนะ ตัวนี้ขาดแล้วก็ จากจุดนี้ที่จะเชื่อมตัวนี้ก็ขาดนะ แล้วก็จุดนี้ก็ขาดนะ ซึ่งมันจะต่อเข้ามาถึง วงจรฝั่งนี้นะ ขาดเยอะนะครับ มันคล้ายๆกับว่า อาจจะเป็นเพราะเพราะการต่อวงจรลัด นะ โดยการบัดกรีตะกั่วลัดวงจรนั่นแหละนะครับ ทำให้มันช็อตแรงขนาดนี้ แต่ R นี่ไม่ขาดนะครับ R ไม่ขาด คราวนี้ว่า Capacitor ตัวนี้ มีส่วนไหมกับไฟที่มันตกนะครับ เพราะว่าผม อพอเรา พอเราต่อหรือว่าเสียบ connector เสียบ connector ตรงนี้นะครับ จากบอร์ดนี้เข้ามาในบอร์ดนี้ไฟมันเหลือแค่ สามจุดหก นะ ผมจะวัด capacitor ตัวนี้ดูนะครับ ศูนย์จุดแปดสอง นะ ก็ตั้งมิเตอร์ที่สัก สอง ไมโครฟารัดก็พอนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เก้า เจ็ดสี่เก้า นะ จุดเจ็ดสี่เก้า ก็โอเคนะ ไม่เสียนะครับ capacitor โอเคอยู่ เดี๋ยวจะลองต่อลายทองแดงแล้วก็ ใส่ capacitor ตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะมีผลหรืออะไรยังไงไหม เพราะที่ผมแปลกใจก็คือว่า ไฟตัวนี้ มันจริงๆมันน่าจะได้เยอะนะครับ เพราะว่ารีเลย์มัน สิบสอง โวลต์ เอ้ยไม่ใช่สิ มันใช้ซีเนอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ ซีเนอร์เข้าตรงนี้นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ผมไม่แน่ใจว่า ทำไมมันใช้ ยี่สิบสี่ เพราะว่ารีเลย์เองมันใช้แค่ สิบสอง โวลต์นะ ดูจากตรงไหนนี่นะครับ นี่นะรีเลย์เขาจะบอกว่าขดลวดเนี่ยสัญลักษณ์ของขดลวดนะครับ อันนี้นะ สัญลักษณ์ขดลวดใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ นะส่วนตัวนี้เป็นเป็นอ่า การต่อด้านใช้งานนะครับ แต่ถ้าเป็นขดลวดก็คือสัญลักษณ์ตรงนี้นะ สิบสอง โวลต์ แต่ซีเนอร์ที่เขาต่อคร่อมตรงตรงนี้นะครับ เขาใช้ ยี่สิบสี่ ผมใช้ สิบสอง โวลต์อนุกรมกัน สอง ตัว ทีนี้ว่า เหตุใดไฟมันถึงต่ำ นะครับ ถ้าดูแล้วก็ไม่น่าจะมีส่วนอื่นนะ เดี๋ยวผมต่อลายวงจรเข้าไปนะครับ ต่อลายจุดที่ขาดแล้วก็ใส่รีเลย์กลับ ตอนนี้ผมต่อลายวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ เอ่อตรงเนี้ยจุดนี้มันขาดนะครับ ซึ่งมันจะเชื่อมมานี้ผมก็เอาลวดทองแดง ต่อนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็โยงเข้ามาหาเส้นลายตรงนี้ ระหว่างนี้ขาดนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็ขาดนะช็อตนะเละเลยนะครับ ก็ใช้สายที่มีฉนวนเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันตรงนี้นะ เชื่อมมานี้